ณ ดินแดน Sleeping Phoenix ได้มีเกมใหม่ที่กำลังฮิตในตอนนี้ Smart Virtual Online เด็กกลุ่มนี้จึงได้รับเลือกเป็นผู้ทดลอง เลือกตัวละครในเกมเรียบร้อย ก็เข้าสู่เกม
นี่พวกเราต้องสำรวจพื้นที่นี้ดีๆนะ ว่าไงพวกเธอให้เราแนะนำและพาทัวร์ในโลกเกมไหม
โอเค ไปกันเถอะ
ไปกันเลย
แฮกเกอร์ได้วางแผนกับลูกสมุนเพื่อที่จะจัดการกลุ่มฝั่งดี และได้ทำให้พลังชีวิตเหลือหนึ่งและไม่สามารถออกจากเกมได้
โอ้
โอ้ นี่ที่ไหนกันเนี่ย
ใหญ่มาก
บิ๊กบึ้ม
เกิดอะไรขึ้น แกเสร็จเราแล้ว
พวกเธอถูกฉันหลอกแล้ว
แกตายซะ
กลุ่มคนร้ายเปิดเผยตัวต่อหน้าดันเจี้ยน หลังจากต่อสู้กันอย่างดุเดือด กลุ่มคนดีก็ได้พลาดท่าโดนคนร้ายโจมตีจนฝ่ายพ่ายแพ้ไป แต่ด้วยพลังแห่งสติปัญญา ยูโรได้ใช้พลังกาลเวลา
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย แกเสร็จพวกเราแล้ว
พวกเราถูกฉันหลอกแล้ว
พวกแกตายซะเถอะ
ย้อนเวลาและทำให้รู้เหตุการณ์ล่วงหน้า
ไอ้ระวังอาชีระวัง
ทำให้เพื่อนๆเอาชนะผู้ร้ายได้ในที่สุด
ไปเลย
หลังจากปราบแฮกเกอร์ได้สำเร็จ เด็กๆ ได้กดปุ่มรีเซ็ตระบบเพื่อกลับสู่โลกปัจจุบัน หลังจากกลับมาโลกปัจจุบัน การย้อนเวลาได้ส่งผลกระทบต่อห้วงเวลาในปัจจุบัน ทำให้โลกกลับกลายเป็นยุคดึกดำบรรพ์ พวกเรา 3 4